เมื่อนานมาแล้วมีหมู่บ้านหนึ่งที่อยู่ในป่าลึก ในหมู่บ้านนั้นมีคนหนึ่งที่มีชื่อว่าโนนโนเป็นเด็กหนุ่มที่ชอบผจญภัย และสำรวจสิ่งใหม่ๆ ในป่าแต่เขาไม่เคยไปไกลเกินไปจากหมู่บ้านนอเพราะเขากลัวว่าจะเผชิญหน้ากับมนุษย์หมาป่า มนุษย์หมาป่าเป็นสิ่งมีชีวิตที่น่ากลัวที่สุด ในป่ามันมีรูปร่างคล้ายคนแต่มีหนังขนสีน้ำตาลและหูยาวสีน้ำตาลและเล็บคมมันชอบล่าสัตว์และคนเป็นอาหารมันมีฝูงของตัวเอง และไม่เคยทำมิตรกับคน โนได้ยินเรื่องราวเกี่ยวกับมนุษย์หมาป่าจากพ่อแม่และคนในหมู่บ้านมาตลอด โนได้ยินเรื่องราวเกี่ยวกับมนุษย์หมาป่าจากพ่อแม่และคนในหมู่บ้านมาตลอดและเขาเชื่อว่ามันเป็นสิ่งที่ต้องหลีกเลี่ยงแต่ในใจเขาก็อยากรู้ว่ามันเป็นอย่างไร และอยากเห็นมันด้วยตาของเขาเอง วันหนึ่งโนนตัดสินใจว่าเขาจะไปสำรวจส่วนหนึ่งของป่าที่เขาไม่เคยไปมาก่อน เขาเตรียมอาหารและน้ำไว้ในกระเป๋า และเดินทางออกจากหมู่บ้านเมื่อเช้ามืดเขาเดินไปเรื่อยๆ และเห็นสิ่งต่างๆ ที่น่าสนใจเช่นดอกไม้สีสันสดใสสัตว์ป่าขนาดเล็ก และนกที่ร้องเพลง เขาเดินไปจนถึงบริเวณที่มีแม่น้ำใหญ่ และเห็นสะพานไม้ที่ข้ามไปยังฝั่งตรงข้าม เขาเห็นป้ายที่เขียนว่า อย่าเข้าไปในเขตนี้นี่คือที่อยู่ของมนุษย์หมาป่า เขารู้สึกกลัวแต่ก็รู้สึกเกรงใจ และอยากทราบว่ามันจะเป็นอย่างไร ถ้าเขาไปดูเขาเลยกล้าหาญข้ามสะพานไปยังฝั่งตรงข้าม เมื่อเขาถึงฝั่งตรงข้ามเขาเห็นว่าป่าที่นี่มีลักษณะแตกต่าง จากที่เขาเคยเห็นเขาเห็นต้นไม้ที่สูงกว่า และมีร่องรอยของการเผาไฟมีรอยเท้าของสัตว์ใหญ่ และมีเสียงครางของสิ่งมีชีวิตเขารู้สึกว่าเขาเข้ามาในโลกที่แปลกปลอม และอันตราย